จมมี่เอ็กซีโอเหย
คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปอ่ะนะ ไปไปดูกันเลย เย่ ก็มาเริ่มกับอย่างแรกนะครับผมก็คือเกมนี้นะครับผมมี quest ให้เราได้รับและไปตีมอนต่างๆในเกมนะครับผมก็จะมีอยู่หลาย quest เลยนะครับผมโดย เอา quest นี้จะเป็น quest ของเกาะแรกนะครับผมเกมนี้มีหลายเกาะนะ นี่นะครับผมเราก็จะ ต้องฟาร์มให้ครบตามจำนวนที่เกมตามจำนวนที่ quest ต้องการนะครับผม ก็ถือว่า very good ครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นสิ่งที่เกม One Piece ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือเรือนะครับผม ก็ใช้โดยสารไปในเกาะต่างๆนะครับผมเพื่อไปฟาร์มเวลนะครับโดยเกมนี้ก็ มีอยู่หลายเกาะเลยนะครับผมที่เราสามารถไปฟาร์มได้นะ ก็ถือว่าดี very good ดีเลยนะ และด้วยความที่เกมนี้มีหลายเกาะนะแล้วก็สามารถฟาร์มได้แบบสนุกสนานนะเพราะว่ามอนจะ level up ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะ level up ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม และสิ่งที่ควรต้องมีในเกมนี้เลยก็คือผลปีศาจนะครับผมโดยจะมีหลายผลมากๆเลยนะครับผมให้เลือกใช้นะครับแต่ว่าในตัวผมมีผลพระนะผมก็ กินผลพระไปแล้วนะจะไม่สามารถลงน้ำได้นะครับผม แล้วก็เกมนี้ยังมีเอฟเฟกต์ที่ผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับผม โดยเอฟเฟกต์ผลปีศาจก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับผมน่าเล่นสุดๆไปเลย very good และเมื่อกายพร้อมใจพร้อมนะครับผมเราก็สามารถไปโลกที่สองได้นะครับผมโดยโลกที่สองก็จะไปผ่านทางเกาะกลางนะครับผมโลกที่สองก็จะมีอะไรมากมายให้เล่นเยอะแยะไปหมดนะครับผมโดยที่จะเป็นสถานที่ใหม่ทั้งหมดครับ ก็ถือว่าน่าเล่นมากๆเลยแล้วนะครับผมก็โลกที่สองก็จะอยู่หลังเกาะกลางนะครับผมโดยอยู่ตรงนี้นะครับผม และนี่ก็จะเป็นโลกที่สองนะครับผมโดยจะกว้างมากๆนะครับผมกว้างกว่าโลกแรกมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ว่าทำไมคนถึงเล่นนะครับผมก็ เพราะมีแบบนี้นะครับผมคนก็เลยเล่นเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ยังมีการ พี วี พี ที่สนุกมากๆนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Blox Fruits นะครับผมกด sub ให้ด้วยล่ะจุกรู